เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผม vatanabe กลับมาอีกครั้งในนิยายวายเรื่อง Mr.chaman หมอผีป่วนชวนมาไขคดีรักโดยคุณนักเขียนปลาทองหัววุ้นตอนที่ 22 นะครับถ้าใครสนใจหนังสือหรือว่า E - Book ของนิยายเรื่องนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับทักไปสอบถามคุณนักเขียนได้เลยนะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอน ความโลภ อีกด้านหนึ่ง เจไดพาร์ท ผมเดินลงมายังชั้นล่างก่อนจะเจออาเจนั่งอยู่ในห้องรับแขก ผมเลยเดินไปหาน้ำดื่มเพื่อหาจังหวะส่งสัญญาณให้สมรวยรู้ ทางสะดวก ผมพูดเสียงเบาแต่คิดว่าสมรวยคงจะได้ยินเพราะผมได้ยินเสียงกุกกักดังออกมา หวังว่าสมรวยจะปลอดภัยกลับมานะ แล้วผมจะดึงความสนใจจากอายังไงดีล่ะ ว่าไงหลานอาอยู่ที่นี่เป็นยังไงบ้าง <laughs> ไม่ต้องให้ผมเข้าไปช่วยคุยอีกฝ่ายก็เริ่มก่อนเลยสินะ ก็ดี แต่จะดีกว่านี้ถ้าไม่มีคนไม่ได้รับเชิญอยู่ด้วย ผมได้แต่มองอาด้วยสายตาไม่สบอารมณ์ ก่อนจะเดินเข้าไปยังห้องรับแขกที่อานั่งอยู่ ดูพูดเขา ว่าแต่เมียของแกหายไปไหนแล้วล่ะ ผมได้แต่ยืนมองอาที่ยิ้มเจ้าเล่ห์ออกมา ผมไม่ชอบรอยยิ้มของเขาเลยจริงๆจะอยากรู้ไปทำไม ผมได้แต่มองอย่างหงุดหงิด คงไม่ใช่ว่าอารู้ทันแผนการของเราหรอกนะ ก็แกบอกว่าเมียกำลังท้องอยู่นี่ฉันก็เป็นห่วงหลานของฉันที่กำลังจะเกิดนะสิ <laughs> ห่วงหลาน ห่วงหลานหรือกลัวคนจะแย่งสมบัติไปกันแน่ ไม่ต้องมาเป็นห่วงลูกผม เป็นห่วงตัวเองดีกว่ามั้ง ผมสะใจยิ้มออกมา ไม่คิดว่าหลานจะเป็นห่วงอาขนาดนี้ อาเหยียดยิ้มอย่างเย็นชาเพราะเขาเองก็น่าจะรู้ว่าผมไม่ได้สื่อถึงความเป็นห่วงจริงๆจะว่าไปพอฉันเห็นแกก็นึกถึงพ่อของแกขึ้นมาเลยล่ะเด้อ พ่องั้นเหรอ คนตายไปแล้วจะพูดถึงอีกทำไม ผมได้แต่มองด้วยสายตาเย็นชาและน้ำเสียงเรียบนิ่งอย่างไม่แยแส เพราะผมไม่ได้สนิทกับพ่อแม่ขนาดนั้น อาก็คงจะคิดถึงละมั้ง เพราะพ่อของแกจากโลกนี้ไปไวหน่อย คิดถึงเหรอ คิดถึง อย่าพูดให้ผมขำดีกว่านะ ผมว่าอาน่าจะดีใจด้วยซ้ำที่พ่อแม่ผมตายไม่ใช่หรือไง เพราะพ่อผมกับอาไม่ถูกกันตั้งแต่เด็กๆแล้วจะมาคิดถึงอะไร อย่ามาพูดจาใส่ร้ายกันสิหลานอา หลักฐานก็ไม่มีด้วยซ้ำ อาเหยียดยิ้มออกมาราวกับผู้ชนะที่ผมไม่สามารถหาหลักฐานในเรื่องนี้ได้ <laughs> ใครๆก็รู้ว่าพ่อผมน่ะเป็นคนเก่ง มีฝีมือและเป็นลูกรักของคุณย่าต่างจากคุณ น้องชายที่ทำอะไรไม่ได้เรื่องดีแต่ผลาญเงิน ขณะตอนที่คุณย่าตาย ท่านยังไม่ยกสมบัติให้อาสักชิ้นเลยไม่ใช่เหรอครับ ผมยิ้มออกมาอย่างยั่วโมโห ว่าไงนะ และดูเหมือนผมจะยั่วขึ้นด้วย แต่หลังจากพ่อแม่ผมตาย ผมก็ได้ข่าวว่าอาย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านแทน ทำตัวเป็นเจ้าของบ้าน แถมยังคิดจะทำรีสอร์ทกลางเขาอีก มันต้องลงทุนสร้างหลายร้อยล้านเลยนะ คุณอาเอาเงินเยอะแยะขนาดนั้นมาจากไหนกันล่ะ <laughs> เงินพวกนี้คงไม่ได้หาเองแน่นอน เรื่องแบบนั้นเด็กอย่างหลานจะไปรู้อะไร แถข้างๆคูๆผมว่าผมรู้นะ ให้ผมเดาไหมล่ะ ผมแสยะยิ้มออกมา ก็ลองพูดมาสิ <laughs> อาเองก็ไม่ใช่คนโง่ เขาพูดแบบนี้เพื่อลองเชิงผมสินะ หลังจากพ่อแม่ตาย สมบัติทั้งหมดก็ตกไปอยู่ที่ JR แต่ตอนนั้นเขายังเด็กคุณจึงเป็นผู้ดูแลทุกอย่างแทนทำให้คุณอยู่สุขสบาย แต่หลังจากที่ JR โตขึ้น สิทธิ์ทั้งหมดก็ถูกโอนกลับไปให้กับ JR คุณอาคงไม่พอใจใช่ไหมล่ะ ทั้งที่สมบัติอยู่ในมือแท้ๆแต่กลับถูกเอาไปแบบนั้น ทางเดียวที่จะได้สมบัติกลับคืนมาอย่างสมบูรณ์ก็คืออะไรกันล่ะ ถ้า JR ตายสมบัติก็จะตกไปเป็นของอายังไงล่ะ อย่าพูดให้อาดูเป็นคนใจร้ายแบบนั้นสิ ทุกอย่างนะมันก็ต้องเป็นไปตามเหตุตามผลของมัน นี่ยังมีเหตุผลไม่พออีกเรื่องไง ผมรู้นิสัยของอาดี คนโลภอย่างอาต่อให้ต้องฆ่าหลานตัวเองเพื่อให้ได้มาอาก็ยอมใช่ไหม คนอย่างอาเนี่ยทำได้ทุกอย่างเพื่อเงินอยู่แล้ว พอเราหยุดคุยเรื่องนี้กันดีกว่า เดี๋ยวจะทะเลาะกันไปใหญ่ ว่าแต่วันนี้หลานว่างหรือเปล่าล่ะ อาเจตพยายามเปลี่ยนเรื่องไปเรื่องอื่น ซึ่งผมก็อยากรู้เรื่องกันว่าเขาจะทำอะไรต่อ ก็อย่างที่เห็นนะผมตอบไปอย่างกวนๆ ถ้าหลานว่างไปที่ที่หนึ่งกับอาได้ไหมล่ะ อาเจตคิดจะมาไม้ไหนอีกล่ะ ก็เอาสิ ผมเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าอาจะพาผมไปไหน งั้นก็ดีเลย อาเจตยิ้มออกมา มันเป็นรอยยิ้มที่ดูเจ้าเล่ห์มาก ซึ่งที่เขาพาผมไปต้องไม่ใช่ที่ที่ดีแน่ๆ แต่ก็ดีถ้าเขาเผยความจริงทุกอย่างออกมา ผมก็จะได้หลักฐานเอาผิดอาได้ ผมเลยแสยะยิ้มก่อนจะเดินตามหลังอาขึ้นรถไป จะพาผมไปไหน ผมได้แต่มองสองข้างทางอย่างสังเกต อาก็จะพาหลานไปดูจุดเกิดเหตุที่พ่อแม่ของหลานประสบอุบัติเหตุไงล่ะ พาไปดูจุดที่พ่อแม่ผมตายนี่นะ ไม่ได้อยากจะรู้สักหน่อย ตอนที่พ่อแม่ผมตายเจอาเป็นคนโทรบอกผม ผมเลยรู้อยู่แล้วว่าพวกท่านประสบอุบัติเหตุเนี่ย เบรกรถมันไม่ทำงาน ทำให้รถที่ท่านทั้งสองนั่งกลิ้งตกเขา แต่ที่ที่เขาพาผมไปเหมือนจะไม่ใช่จุดเกิดเหตุนั่น อาพูดเพราะหวังดีกับหลานหรอกนะ หวังดี หวังดีกับผม หรือคิดจะพามาฆ่ากันนะ เริ่มเผยท่าแท้แล้วสินะ ใครมันจะกล้าทำกับหลานตัวเองได้ลงคอกันล่ะ คิดว่าผมจะเชื่อหรือไง ถึงแล้วเหรอนะ อาเจกขับรถขึ้นมาจอดบนยอดเขาอีกลูกซึ่งห่างจากบ้านไม่ไกลเท่าไหร่ ก่อนเขาจะเดินลงจากรถผมเลยเดินตามลงไป พามาที่นี่ทำไม ผมทำเป็นถามอย่างสงสัย ตรงนี้แหละที่พ่อกับแม่หลานตาย หลานคิดว่าไงล่ะ คิดว่าตรงนี้เหมาะกับการฆ่าคนมากกว่าจริงไหม พูดจบผมก็รีบวิ่งหนีทันที หัวไวดีนี่ แต่คงไม่ทันแล้วล่ะ ไปจับมันมาให้ได้ เมื่ออาพูดจบคนพวกนั้นก็วิ่งไล่ตามผม ผมเลยวิ่งเข้าไปในป่าก่อนจะหยิบไม้ขึ้นมาเป็นอาวุธแล้วหลบอยู่แถวพุ่มไม้ ไอ้ทีได้ยินกูไหม ผมรีบเรียกไอ้ทีให้มาช่วยทันที แต่กลับไม่มีเสียงอะไรตอบกลับมา บ้าจริง ปังปัง ผมรีบหมอบลงเมื่อพวกนั้นยิงปืนไปทั่ว เพราะว่าหาตัวผมไม่เจอ สงสัยต้องเอาตัวรอดเองแล้วล่ะ ผมย่องไปยังด้านหลังลูกน้องคนหนึ่งของอาก็จะใช้ไม้หนาทุบไปที่หลังคอจนมันสลบ ให้รีบๆไปจับตัวมันสิวะ แค่คนคนเดียวเนี่ย ลูกน้องพวกนั้นรีบเข้าป่าเพื่อตามหาผมทำให้อายืนอยู่คนเดียว ผมเลยใช้ช่องโหว่นั้นพุ่งตัวเข้ามาหมายจะใช้ไม้ตีอาให้สลบ แต่อากลับไหวตัวทัน เจไดแกนี่มันตายยากจริงๆ ไม่เหมือนกับไอ้เจอาเลยนะ อาสู้ผมกลับแต่คิดว่าผมจะยอมแพ้งั้นเหรอ คิดว่าฉันดูแผนแกไม่ออกหรือไง ผมใช้ไม้ฟาดใส่แต่อากลับใช้มือรับก็เราสองคนจะยื้อยุดกันไปมา ก็ดูฉลาดดีนี่ แต่ว่าช้ากว่าฉันไปก้าวหนึ่งแล้วนะ ผมทรุดตัวล้มลงเมื่ออยู่ๆผมก็โดนบางอย่างตีเข้ามาที่หัวจากทางด้านหลัง ฉันอยากจะฆ่าแกให้ตายซะตอนเนี้ย แต่แบบนั้นมันก็ง่ายเกินไป ฉันจะให้แกได้ตายพร้อมกับลูกเมียแก เฮ้ย พาตัวมันไป อาพูดจบ ผู้ลูกน้องของอาก็เข้ามาจับตัวผม ก่อนผมจะหมดสติไป สมรวยพาร์ท เงยผมงัวเงียตื่นขึ้นมาพร้อมกับอาการปวดหัวจี๊ดๆ แต่พอผมจะขยับตัวร่างกายของผมกลับขยับไม่ได้ดั่งใจ คล้ายกับมีบางอย่างมัดแขนขาผมอยู่ และไม่รู้ว่าผมหิวเกินไปหรือเปล่า หรือว่าตรงหน้าผมมีลูกท้อสีดำอยู่จริงๆกันแน่ แถมลูกท้อลูกนี้ยังใหญ่มากด้วย เห็นแล้วหิวเลยขอกัดสักคำนะ งับ ยึกอึกอะไรมากัดฉันเนี่ย นี่ผมหูฝาดใช่ไหม ลูกท้อร้องได้ด้วย แต่ทำไมต้องร้องเป็นเสียงของเจไดด้วยเนี่ย ผมค่อยๆลืมตาขึ้นมามองอย่างเต็มตา ชัดเลย นี่มันก้นของเจไดนี่หว่า แถมเขายังโดนจับมัดมือมัดเอวมัดเท้าไว้อีกด้วย ไม่สิ ผมก็โดนเหมือนกันนี่นะ แล้วทำไมผมกับเจไดถึงได้โดนมัดกันแบบเนี้ย ผมพยายามมองไปรอบๆก็เห็นแต่ดินรอบด้านคล้ายกับเราสองคนอยู่ในหลุมที่ลึกมาก นี่มันอะไรกันเนี่ย ผมก็อยากจะถามเหมือนกัน แต่ไม่ต้องรอให้เราสองคนสงสัยนานอยู่ๆอาเจกับหมอผีเฒ่าก็เดินออกมา ผมกับเจไดเลยเงยหน้าขึ้นไปมอง ตื่นกันแล้วสินะพวกแก เปล่า ผมกับเจไดยังหลับอยู่ เนี่ยเห็นไหม หลับแบบยังลืมตาอยู่อ่ะ ก็รู้นี่มาตื่นแล้วยังจะถามอีก เอาพวกเรามาทิ้งไว้ในนี้เพื่อฆ่าปิดปากพวกเราสินะ ว่าไงนะ นี่ผมกับเจไดจะโดนฝังทั้งเป็นเหรอ ไม่นะ ผมยังไม่อยากตุย ฉลาดนี่ เพราะพวกแกมันรู้มากเกินไป ฉันถึงต้องทำแบบนี้ อาเจสยายยิ้มออกมาอย่างเลือดเย็น แกฆ่าเจอา ฆ่าพวกเรา แล้วคิดว่าจะรอดหรือไง ถ้าพวกเราหายไปทุกคนต้องสงสัยแกนะ ใช่แล้ว แล้วแกคิดว่าฉันจ้างหมอผีมาทำไมล่ะ จริงด้วย ถ้าพวกเราตายหมอผีเฒ่าก็ใช้วิชาหุ่นเชิดเหมือนที่ทำกับเจอาได้ แล้วทุกคนก็จะไม่สงสัยว่าเราหายไปไหน ฉลาดมากเลยนะ ฉันน่ะนะ อยากได้สมบัติทั้งหมดของพ่อแม่แก ฉันเลยส่งคนไปตัดสายเบรกรถของพ่อแม่แก ทำให้มันเหมือนเป็นอุบัติเหตุจนพวกมันตาย ตอนนั้นน่ะฉันดีใจมาก แต่พวกมันนั้นมีลูกอย่างพวกแกยังไงล่ะ สมบัติที่ควรจะต้องเป็นของฉันกลับถูกพวกแกแย่งไป เลวมาก ทำแบบนี้กับคนในครอบครัวของตัวเองได้ยังไง แก เจไดได้แต่กำมือด้วยความโกรธแค้น ฉันวางแผนไว้ทุกอย่าง ฉันล่อให้เจอาไปเจอฉันตรงที่ดินติดเขา แล้วฉันก็ฆ่ามันที่นั่น ตอนนั้นน่ะฉันไม่รู้จะเอาศพมันไปไว้ที่ไหน ฉันก็เลยเอาศพมันไปทิ้งที่ท่อน้ำทิ้งในที่ที่โสโครก แต่ถึงแบบนั้นสมบัติก็จะถูกส่งต่อไปให้แก ฉันก็เลยต้องหาวิธีใหม่จนไปเจอท่านอาจารย์ และท่านก็ได้ใช้วิชาหุ่นเชิดควบคุมร่างของเจอาไว้ให้เหมือนยังมีชีวิต แกเคยถามใช่ไหมว่าฉันเอาเงินมาจากไหนเยอะแยะ ฉันก็ให้เจอาโอนทุกอย่างทั้งโรงพยาบาลทั้งห้าง มาให้ฉันยังไงล่ะ <laughs> อาเจตหัวเราะอย่างบ้าคลั่งคล้ายกับคนเสียสติ แต่อยู่ๆแกก็โผล่มา พร้อมกับเมียและมารหัวขนที่อยู่ในท้อง ฉันแอบวางยาขับอย่างไรให้มันตายทั้งแม่ทั้งลูก แต่เสียดายที่ผิดแผนไปหน่อย แต่ไม่เป็นไร เพราะตอนนี้ฉันจะให้แกได้ตายไปพร้อมหน้าพ่อแม่ลูก ผมไม่รู้จะหาคำด่าไหนมาด่าอาเจตดี ชีวิตทั้งชีวิตอยู่กับความโลภความอยากได้อยากมีแท้ๆ แต่จะให้ตายเร็วมันก็สบายเกินไป งั้นฉันจะปล่อยให้แกอดตายอยู่ในหลุมเป็นผีเฝ้าป่าไปเนี่ยละ ส่วนฉันก็จะใช้ชีวิตอย่างสุขสบายในกองเงินกองทอง อาเจดหัวเราะออกมาอีกครั้งก็จะเดินหายไป ปล่อยพวกเรานะเว้ย ผมพยายามดิ้นหนีแต่ยิ่งดิ้นเชือกมันก็ยิ่งรัดแน่นขึ้น นี่ไอเด็กบ้า หมอผีเดินออกมาพร้อมกับของสองสิ่งในมือ มันทำเอาผมถึงกับอ้าปากค้าง เพราะมันคือหม้อผีกับสร้อยคอที่เจอาอยู่ ผีสามตัวเนี่ยข้าขอ เฮ้ยเฮ้ย ต่อเท่า คิดจะขอกันง่ายๆเลยหรือไง ผมไม่ให้ เอาทั้งสามคนคืนมานะ อย่าให้หลุดไปได้นะเว้ย ไหนๆเองก็จะตายแล้วนี่หว่า แต่ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวพอเองตายข้าจะรับเองมาเป็นวิญญาณรับใช้เหมือนไอ้สามตนนี่แหละ เพราะงั้นรีบๆตายล่ะ ใครมันจะไปยอมตายกันฟะถ้าไม่ติดว่าผมโดนมัดอยู่นะ ผมสัญญาเลยว่าจะขึ้นไปกัดคอตาเฒ่าให้ขาดเลย ผมได้แต่มองตาเฒ่าที่เดินจากไป ทิ้งให้เราสองคนอยู่ในหลุมแบบนี้ ทำไงดี เราจะตายกันที่นี่อย่างนั้นเหรอ หรือว่าผมจะใช้ชีวิตมาได้เท่านี้ ไม่หรอก เราต้องมีทางรอด เจไดพยุงตัวเองให้ลุกขึ้นนั่ง ก่อนจะมองไปยังด้านบน เราโดนมัดอยู่แบบนี้แล้วจะออกไปได้ยังไง แถมหลุมยังลึกมากด้วย ผมได้แต่พูดอย่างหงอยๆ มันต้องมีทางรอดสิ พูดจบเจไดก็ก้มลงใช้ปากแกะเชือกที่มือให้ผม อย่าเผลอตดใส่ฉันเลย บ้าใครมันจะไปทำ ถึงจะปวดนิดหน่อยก็เหอะ เจไดใช้ฟันคมๆของเขากัดทั้งดึง จนเชือกคลายออก ผมเลยใช้แรงดึงมือออกมาแม้จะโดนเชือกบาดที่มือก็ตาม ออกแล้วออกแล้วมามาผมช่วย ผมหันไปแกะเชือกให้เจไดต่อก่อนจะแกะเชือกที่อยู่ที่ขาออก แล้วเราจะออกไปยังไงดี หลุมนี่มันลึกมากๆเลยด้วย งั้นเราลองต่อตัวขึ้นไปเผื่อจะถึง พูดจบเจไดก็นั่งลงเพื่อให้ผมเหยียบบ่าของเขาขึ้นไป ก่อนเจไดจะจับข้อเท้าผมและยืนขึ้นเต็มความสูงของเขา เฮ้ย สูงอีกหน่อยสิ ขนาดผมยืนอยู่บนบ่าของเจไดนะ แต่มือผมยังไม่ถึงปากหลุมเลย นี่ก็สูงสุดแล้วนะ มันต้องสูงกว่านี้สิ ไม่ได้อะมันไม่ถึงอะทำไงดี ผมพยายามเขย่งเท้าก็แล้ว มันก็ยังไม่ถึงอยู่ดี ก่อนเจไดจะจับผมลง งั้นเอาเชือกมาผูกกัน แล้วโยนไปคล้องกับกิ่งไม้ด้านบนดู นั่นสินะ นั่นสินะ ความคิดดีนี่ ผมกับเจไดช่วยกันเอาเชือกมาผูกต่อกันก่อนผมจะขึ้นบ่าของเจไดแล้วโยนเชือกขึ้นไป แต่ว่า ป๊อกป๊อกอุ้ยเชือกที่ผมโยนมันกลับไม่ถึง แถมมันยังหล่นใส่หัวผมกับเจไดด้วย โยนให้มันดีๆหน่อยสิ นี่ก็ดีแล้วเนี่ย ก็เชือกมันสั้นเกินน่ะ มันไปไม่ถึง สงสัยต้องเอาเสื้อผ้าของพวกเรามาผูกด้วย มันน่าจะทำให้เชือกยาวขึ้น งั้นก็ลองดู พูดจบเจไดก็ถอดเสื้อผ้าออก ผมเองก็ถอดเสื้อผ้าออกด้วยเหมือนกัน จนตอนนี้พวกเราใส่เพียงแค่กางเกงในตัวเดียวแล้วพรึบ เป็นไงบ้าง จะเป็นไงได้ล่ะ มันก็ยังไม่ถึงอยู่ดี แล้วจะทำยังไงกันดีวะเนี่ย งั้นก็เหลือแค่อะไร ผมหันไปมองก็พบว่าเจไดกำลังก้มมองกางเกงในตัวน้อยๆของผมอยู่ อย่าบอกนะว่า จะเอาไปผูกด้วย แต่เหมือนเจไดจะรู้ว่าผมคิดอะไร เขาเลยพยักหน้าบอก ผมก็เลยได้แต่ส่ายหัว จนคอแทบหัก แค่นี้ก็อายผีสางนางไม้ในป่าแล้วนะ จะให้แก้ผ้าปีนขึ้นไปยืนโทงเทงอยู่บนหัวของเจไดคิดแล้วโคตรอุจจาตาเลยนะ แต่เหมือนเจไดก็ยังคงไม่ยอม เขาพยักหน้า ผมก็ส่ายหน้า จนเจไดจะทนไม่ไหวจับตัวผมล็อกและถอดกางเกงในตัวสุดท้ายของผมออกมาผูกรวมกันกับเสื้อผ้าด้วย <laughs> ไอ้สมรวยนะไอ้สมรวย ไม่รู้ว่าชาตินี้ไปทำเวรทำกรรมอะไรมาถึงต้องมาอยู่ในสภาพแบบนี้ เอาแล้วก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ 22 นะครับ โอ้อะไรมันจะขนาดนั้น และสารวัตรหายไปไหนเนี่ยทำไมไม่มาช่วยกันฮะ ปล่อยให้สองคนนี้ โอ้ ไม่รู้นะ ตอนต่อไปอาจจะสารวัตรอาจจะมาหรือเปล่า หรือว่าไปไหนเนี่ย เอาแค่นี้ก่อนไปไหนก่อน อันดับแรกเนี่ย <laughs> ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนปลาทองหัววุ้นด้วยนะครับ เข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ vatanabe ด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะ
สวัสดีครับผม vatanabe ซักผ้ายัง
ยัง
กินข้าวยัง
ยัง
อาบน้ำยัง
ยัง
จะนอนยัง
ยัง
ดูคลิปยัง
ยัง
กดไลค์ยัง
ยัง
กด sub ยัง
ยัง
กดดิ่งยัง
ยัง
จะกดยัง
ยัง
ไม่ต้องกด